สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี ประจำจังหวัดอำนาจเจริญสื่อดีชีวิตดีสังคมดีรายงานข่าวโดยคุณประวัตินิติเจชัยยศกุลครับสิบห้าท่านมาที่ครับสถานีตำรวจภูธรโพนทองเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับได้มีครับพันตำรวจโทเจนวิเศษล่ำครับสารวัตรหรือหัวหน้าสถานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกนายและครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอยู่ในพื้นที่ได้ร่วมกันครับปล่อยแถวเจ้าหน้าที่เพื่อออกกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่นี่ครับยาเสพติดในพื้นที่และป้องกันอาชญากรรมทุกรูปแบบอยู่ในพื้นที่ครับตามนโยบายของรัฐบาลและครับนโยบายของครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสามครับป้องกันปราบปรามยาเสพติดโดยตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับโดยการนำของพลตำรวจตรีมารุตเรื่องจินตนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่นี่ครับก็ได้ออกกวดขันกวาดล้างครับป้องกันปราบปรามยาเสพติดและป้องกันอาชญากรรมทุกรูปแบบยิ่งใกล้จะฮอดปีใหม่นี่ครับเป็นของขวัญปีใหม่พร้อมครับนี่ก็ครับก็สร้างความครับประทับใจและสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนชุมชนขอขอบพระคุณตำรวจอยู่ในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งเพื่อว่าย่ำค่ำคืนนี่ก็ครับจุดแหลมจุดเอ่อล่อแหลมจุดเสี่ยงจุดทุกจุดนะครับครับตำรวจเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะทำงานออกตรวจกวดขันในช่วงนี้อย่างเข้มข้นครับอย่างเข้มข้นป้องกันอาชญากรรมทุกรูปแบบพร้อมนี่ก็คือครับตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญโดยที่สภ.ครับโพนทองนี่ครับท่านสารวัตรเจนวิเศษล่ำเพิ่นก็ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวก็ขอขอบพระคุณครับทุกเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ได้มีความร่วมมือกันครับเข้มแข็งตลอดทั้งฝ่ายปกครองและประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับมื้อนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ได้นำมาเสนอกิจกรรมดีๆของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่แหละก็คือครับตำรวจอยู่ข้างเคียงอยู่ใกล้ๆเคียงข้างเคียงประชาชนครับของจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้ก็หมดเวลาครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมข่าวครับสวัสดีครับ